ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมทุเรียนที่ปลูกในดินเหนียวถึงโตช้าต้นแคระแกนใบไม่สมบูรณ์ ปกติทุเรียนเป็นพืชที่ชอบดินร่วนปนทรายหรือดินร่วนปนลูกรัง ลักษณะของดินร่วนปนลูกรังมีความสามารถในการระบายน้ำดีการถ่ายเทอากาศดี รากสามารถจะชอนไชได้ดี ตรงกันข้ามกับดินเหนียวซึ่งมีเม็ดดินละเอียด อุ้มน้ำ การระบายน้ำไม่ดี อากาศถ่ายเทไม่สะดวก ซึ่งรากทุเรียนไม่ชอบมากๆเลย ถ้าเราสังเกตทุเรียนในถุงเพาะชำจะมีส่วนผสมของแกลบกับดินที่เป็นดินแดงซึ่งเหมาะกับการอนุบาลต้นทุเรียนพอเราเอามาลงดินที่เป็นดินเหนียวทุเรียนเจอกับดินเหนียวรากที่จะชอนชัยไปตามเม็ดดินที่ร่วนซุยก็ชอนชัยไม่ได้เนื่องจากเม็ดดินเหนียวละเอียดมากมีหนำซ้ำเวลาที่เราลดน้ำลงไปดินเหนียวก็เป็นดินที่อุ้มน้ำอีกทำให้น้ำขังอากาศถ่ายเทไม่สะดวกเป็นแบบนี้รากทุเรียนก็เลยไม่สามารถจะเติบโตได้ เมื่อรากเติบโตไม่ได้ต้นก็มีสภาพแคระแกร็นอย่างที่เราเห็นกรณีที่จำเป็นจะต้องปลูกในพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวจริงๆแนะนำให้ปรับปรุงดินบริเวณหลุมปลูกลึก ห้าสิบเซนติเมตร กว้าง สองถึงสาม เมตรด้วยวัสดุปรุงดิน หรือหาหน้าดินที่มีลักษณะร่วนซุยมาใส่มิฉะนั้นแล้วการปลูกทุเรียนของเราก็จะเสียเวลาเปล่าจากการทดลองของพี่ยามทดลองกับการปลูกทุเรียนบนดินเหนียว ยี่สิบ ต้นปรากฏว่า สิบหก ต้นหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีอาการต้นแคะแกนพอขุดรากมาดูเนี่ยรากจ้อรากดำรากไม่เดิน นั่นแสดงว่าทุเรียนไม่ชอบดินเหนียวเอามากๆเลยหวังว่าเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้ก็สามารถจะนำเอาไปปรับ วิธีการปลูกทุเรียนของตัวเองให้รอดได้นะครับสวัสดีครับ